ที่สวนเสือตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีเสือโคร่งเสือดาวเลี้ยงอยู่ 30 ตัว คนเลี้ยงต้องฉีดน้ำคลายร้อนให้กับเสือที่เลี้ยงไว้เพื่อคลายความเครียดลดอาการดุร้ายจากสภาพอากาศที่ร้อนถึง 39 องศาเซลเซียสนอกจากฉีดน้ำให้เสือได้คลายความร้อนจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ยังมีการให้โครงไก่ที่แช่เย็นด้วยน้ำแข็งก่อนนำมาให้เสือกินเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายของตัวเสือเองด้วยพร้อมทั้งแจกจ่ายน้ำแข็งและฉีดน้ำให้กับเสือที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ซึ่งมีเสือโคร่งและเสือดาวจำนวนรวมกันกว่า 30 ตัวเพื่อคลายความร้อนให้กับเสือเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศที่ร้อนมากบางช่วงมีอุณหภูมิสูงเกือบ 40 องศาวิธีการดังกล่าวเป็นวิธีการคลายอากาศร้อนให้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ขนหนาจำพวกเสือที่มีถิ่นอาศัยในป่าลึกเมื่อเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนมักมีอาการหงุดหงิดแสดงอาการดุร้ายน่าเกรงขามวิธีการแบบนี้จะช่วยให้เสือได้ผ่อนคลายลดความน่ากลัวน่าเกรงขาม นอกจากนี้ยังสร้างความตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมอีกด้วยโดยเมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่สวนเสือตระการจะพบกับไฮไลท์เด็ดก็คือเข้ามาจะได้เจอกับเสือจำนวนมากเรียกได้ว่าเดินเข้ามาท่ามกลางดงเสือเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบเสืออยากชื่นชมใกล้ๆที่สวนเสือตระการมีบริการให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเสือได้ด้วยความปลอดภัยมีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมนอกจากจะมีเสือที่เป็นไฮไลท์เด็ดแล้วที่สวนเสือแห่งนี้ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆมากมายให้ได้เลือกชมอากาศจะค่อนข้างเย็นสบายเพราะอยู่ติดป่าอุดมสมบูรณ์เป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่ามีจุดวางของเล่นเด็กเป็นระยะระยะมีขนมและไอศครีมขายราคาไม่แพงผู้ใหญ่ 40 บาทเด็ก 20 บาทสวนเสือตระการอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีเพียงแค่ 38 กิโลเมตรเท่านั้นโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 2050 อุบลราชธานีตระการพืชผลซึ่งสวนเสือจะตั้งอยู่ริมถนนฝั่งขวาสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายมีที่จอดรถให้อย่างกว้างขวางเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
อา เขานอนแล้ว อา